สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเป่าเป้ยก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับเรื่องที่หลายคนขอกันมาเยอะมากช่วงก่อนนะคะ ใครขอวรรณคดีไทยยกมือขึ้น มาแล้วนะคะ ไกรทองผู้ชายสุดฮอตในวรรณคดีไทยนะคะ เขาค่อนข้างดังมากเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเป่าเป้ยจะมาวาดแล้วก็เล่าไปพร้อมกันดีกว่าว่าไกรทองเนี่ยเป็นมายังไงเป็นใครอะไรที่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาฟังพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อพูดถึงชาละวันผู้ยิ่งใหญ่แห่งน่านน้ำเมืองพิจิตรแล้ว ก็ต้องพูดถึงไกรทอง หมอปราบจระเข้ผู้พิชิตชาละวันได้สำเร็จ ในตำนานเล่าว่า เขาเป็นพ่อค้าในเมืองนนทบุรี เดิมชื่อไกร มีอาชีพหลักคือนำผลไม้จากสวนที่เมืองนนทบุรี ลงเรือไปค้าขายแถวเมืองพิจิตร ไกรทองเป็นผู้ที่มีวิชาคาถาอาคม เนื่องจากได้เรียนวิชามาจากท่านพระครูที่เมืองพิจิตร ในครั้งหนึ่งที่เจ้าเมืองพิจิตรได้ประกาศหาผู้มีฝีมือมาฆ่าชาละวันที่จับตัวลูกสาวท่านไป ไกรทองจึงรับอาสาในการสังหารชาละวันจนสำเร็จเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ชาวเมืองนนทบุรีจึงสร้างวัดบางไกรใน เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูไกรทองในฐานะผู้กล้า จากเรื่องราวของไกรทองนี้เอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ส่งพระราชนิพนธ์เป็นบทละครพื้นบ้านเรื่องไกรทองขึ้นมา ซึ่งเรื่องราวของไกรทองในนิทาน มีเค้าโครงมาจากเรื่องราวจริงในตำนานของไกรทอง คือเจ้าเมืองพิจิตรป่าวประกาศหาผู้ที่มีฝีมือดี มาสังหารชาละวันพญาจระเข้ผู้ลักพาตัวตะเภาทอง ลูกสาวของเมืองไปขังไว้ที่ถ้ำทองใต้บาดาล แต่ก็ไม่มีผู้ใดทำสำเร็จ เจ้าเมืองพิจิตรได้สัญญาว่าผู้ใดที่ทำสำเร็จท่านจะยกลูกสาวอีกคนคือตะเภาแก้ว และทรัพย์สินของตนเองอีกครึ่งหนึ่ง จนกระทั่งไกรทอง พ่อค้าแห่งเมืองนนทบุรีทราบข่าวดังกล่าว ก็รับอาสาไปปราบชาละวัน ไกรทองได้ไปยังแม่น้ำที่ชาละวันอาศัยอยู่ ใช้คาถาอาคมเพื่อล่อชาละวันออกมาจากถ้ำจนเกิดการต่อสู้อย่างดุเดือด ไกรทองใช้หอกลงคาถาอาคมแทงชาละวันจนถึงแก่ความตาย เมื่อชาละวันตายแล้ว ไกรทองได้ลงไปยังถ้ำทอง โดยพบว่าชาละวันมีเมียอยู่แล้วคือวิมาลา ไกรทองได้ถามหาตะเภาทอง และพบว่านางยังมีชีวิตอยู่ จึงได้พานางกลับไปหาเจ้าเมืองพิจิตร ท่านเจ้าเมืองจึงให้รางวัล โดยยกลูกสาวคือตะเภาแก้วและตะเภาทองให้เป็นเมีย รวมถึงทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งให้กับไกรทอง เขาจึงได้มาอยู่อาศัยที่บ้านของเจ้าเมือง และเมียทั้งสองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อยู่มาวันหนึ่งไกรทองเกิดคิดถึงวิมาลาที่เคยพบกันในถ้ำทองของชาละวัน เขาจึงดำน้ำลงไปหานาง และพยายามพานางออกมาจากถ้ำแต่ก็พบว่าหากนางออกมาจากถ้ำนางจะกลายเป็นจระเข้เขาจึงใช้คาถาอาคมทำให้นางกลายเป็นมนุษย์ และพานางกลับขึ้นมาอยู่ด้วยกัน การที่ไกรทองพาวิมาลามาอยู่ด้วยกันนี้ทำให้ตะเภาแก้วและตะเภาทองผู้เป็นเมียทั้งสองนั้นไม่พอใจ จึงหาเรื่องทะเลาะตบตีกับวิมาลา จนวิมาลาเกิดความไม่พอใจกลายร่างเป็นจระเข้หนีกลับลงไปยังถ้ำทองดังเดิม ไกรทองจึงอยู่กินกับเมียทั้งสอง และมีลูกหลานสืบต่อไปจนกระทั่งเสียชีวิต ลูกหลานของเขาได้สร้างวัดขึ้นในบ้านเกิดของเขาเพื่อแสดงความรำลึกถึง ชื่อว่าวัดบ้านนายไกร ซึ่งในปัจจุบันก็คือวัดบางในไกรอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี จะว่าไปในนิทานเรื่องนี้ไกรทองก็แอบเจ้าชู้ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าระหว่างไกรทองกับชาละวันตอนเป็นมนุษย์ใครจะหล่อกว่ากัน เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ เรื่องของไกรทองผู้ชายยอดนักสู้ซุปเปอร์ฮีโร่จอมขมังเวทในตำนานนะคะ ของเราก็มีแบบว่าซุปเปอร์ฮีโร่ไปแข่งกับมาเวลเขาเหมือนกันเนาะในเรื่องของความเจ้าชู้เนี่ยผู้ชายสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่แค่ไกรทองไม่ใช่แค่วรรณคดีไทยนะคะ แม้แต่เจมส์บอนด์007เขาก็ยังเจ้าชู้เลย ผู้ชายสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันก็เป็นเรื่องดีแล้วที่ปัจจุบันนี้คนเรารักเดียวใจเดียวกันมากขึ้น แต่เราก็จะไม่ไปตัดสินว่าผู้ชายสมัยก่อนทำไมนิสัยอย่างงู้นอย่างนี้เขาเป็นเรื่องของยุคสมัยของเขานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยความเก่งฉกาจและหล่อเท่ของไกรทองก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากให้เป่าเป้ยวาดแล้วก็เล่าเรื่องอะไรอีกเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็บอกเป่าเป้ยว่าเป่าเป้ยทำดีหรือยังอยากจะให้แก้ไขตรงไหนบ้าง อยากจะให้วาดเกี่ยวกับอะไรบ้าง บอกกันไว้ได้เลยนะคะเป่าเป้ยยินดีทำให้ทุกอย่าง แต่จะเป็นเมื่อไหร่นะเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม แล้วก็ติดตามรอดูคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของชาละวันก็เป็นได้ บ๊ายบาย